Concept เล่าเรื่อง
คอนเซปต์เล่าเรื่องผ่านกราฟิก ตับที่มีปื้นสีเหลืองจากน้ำตาลเกาะหนา จนดูหมองคล้ำและขยับตัวช้า สลับกับกราฟิก โมเลกุลฟรุกโตส ที่กำลังพุ่งกระแทกเซลล์ตับเหมือนลูกตุ้มทำลายล้าง ก่อนจะหักมุมด้วยการเปลี่ยนเป็น กราฟิกน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง ที่ซึมเข้าไปล้างสีเหลืองออก จนตับกลับมาเป็นสีชมพูสดใส พร้อมอีโมจิยิ้มกว้างใน เจ็ด วันส่งท้าย ด้วยกราฟฟลูออเรสเซนต์โชว์ค่าพลังงานพุ่งกระฉูด เปลี่ยนความเชื่อคนไทยที่คิดว่าน้ำหวานแก้เหนื่อย ให้รู้ว่านั่นคือยาพิษแช่อิ่มตับ Viral Headline หยุดฉีดน้ำตาลเข้าตับ แค่เปลี่ยนแก้วน้ำ ร่างกายจะรีเซ็ตใหม่ใน เจ็ด วัน Main Visual Focus ภาพจำลองตับสีชมพูใสปิ๊ง ไร้คราบไขมันสีเหลืองเกาะ Twist Direction ภาพกราฟิกเฉลยว่า ความสดชื่นจากน้ำหวาน คือภาพลวงตาที่ทำให้ตับทำงานหนักกว่าปกติ สอง เท่า แต่น้ำเปล่าคือสารละลายไขมันตับที่แท้จริง Target Emotion ตกใจที่เห็นภาพไขมันเกาะตับ และทึ่งกับระบบฟื้นฟูตัวเอง Genre Blend Health Investigation plus Transformation Visual Highlight ภาพกราฟิก สามดี ตับสะบัดคราบไขมันสีเหลืองทิ้ง แล้วเปล่งออร่าสีชมพูออกมาทันที ที่น้ำดื่มสะอาดไหลผ่านระบบย่อยอาหาร